ครับพบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้จะมาทอดน้ำเต้านะครับ
ไหน กินยากลา
นี่นะครับ น้ำเต้าพม่าครับ
จะเอาอันนี้
เอาอันนี้เลยเหรอ
นี่เลยเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไปเอาอีกลูกนึง
โอเค ไป
ลูกแบบนั้นมันจะไม่โตใช่ไหม
มันไม่โตแล้ว
ลูกที่ออกมาแบบตรงๆใหญ่ๆแบบเนี้ยจะโตใช่ไหม
นี่
ใช่
เนี่ยมันบ่โตแล้วมันก็เป็นจังซี่แหละ
อันนี้มันไม่สมบูรณ์
อะไรที่ไม่สมบูรณ์ก็ตัด
ลูกที่สมบูรณ์ นี่นะครับ เพื่อนปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับ ลูกออกดกมาก
เดี๋ยวจะไปเก็บตรงนู้นอีกลูกนึง
เก็บเลยเหรอ
พอมั้งใช่ไหม
เอาแค่นี้ก่อนไหม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่หมด สถานที่ทอดครับ ทอดกันในสวนเลยครับ
อ๋อเนี่ยเตี้ยเจ้าเขาไปเติกลา
หอเนี่ยจะไปเตะกลา
มาเขาตัดลูกวัวนี่ก็แม่หมดเลยว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบที่เราเอามาผัดใบนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบที่กินลูกนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นพี่ๆเขาสงสัยกันนะครับ ว่ากระเจี๊ยบเขียวหรือว่ากระเจี๊ยบแดงนะ นี่กระเจี๊ยบตัวนี้นะครับ ที่เราเอามากินใบกันนะครับ ตอนนี้ใบไม่ค่อยมีแล้วครับ เป็นลูกมันแล้วนะครับ อันนี้มันคืออะไรอะไรนะ
อันนี้คือ
มันฝรั่งใช่ไหม
มันฝรั่งแล้วก็หมู เราหมักไว้
เขาเรียกอะไรนะ อะไร แต่เติมมันเรียกอยู่อะ
ไปตาเลย
ไว้ตาเลย
กูก็นึกอยู่ตั้งนาน
นี่นะครับห่อกับแป้งใช่ไหม ใช่แป้งหรือเปล่า
แป้ง มีดไอ้แย่
แล้วเอาไปทอดอีกที แมนบอ
แมน
แมนแล้วก็เอาไปทอดนะครับ อันใหญ่เนาะ
จับไม่ถนัดเลย
ไม่ต้องใส่แล้วถุงมือ
จริงเราจับไม่ถนัด
เป็นเปล่าเป็นเปล่า
ไม่เป็นอ่ะมันอันนั้นอ่ะ
มันอันไหนอ่ะ เอา
โอ้
ดูจะสุดไฟแล้วนะ
เอาเลย ที่ของที่บ้านมันจะนานาไง แล้วก็
ไม่ใช่มันหลุด
ตีกลับไป
ตีกลับไป แบบนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ กดมันลงไปนั่นแหละไอ้ระวัง มันอยู่ไม่สองอันมีอยู่มันอยู่เนาะ
ไม่ค่อยอยู่
ดูแล้วชุบแป้งทอดพอนี่ออกก่อน ออกไปเลย
แกะไม่เอาละใช้ถุงละ คนติดไฟครับ ติดไฟกลางเที่ยงกลางแดด
ร้อนๆ เป็นร้อย
อันนี้น้ำเต้าพม่า หั่นใหญ่เลย
เดี๋ยวไปอีกรอบ
จะใช้แป้งนี้ทอดนะครับ แล้วก็จะผสมกับแป้งพม่าด้วยใช่ไหม จะหั่นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาทอด ไม่พอหั่นเพิ่ม
นี่ใส่ซองเลยดีกว่านะ
เออเดี๋ยวจะดูกัน
อันนี้คือหน้าแม่ครัวนะครับ ไปถึงจับอดุกวานเดี๋ยวพี่สาวกดไลค์ให้ แม่ครัว
สาวอยู่เมืองไทยนี่เอง
เอาเหรอ โอเค
รู้เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
อันนี้ผสมกับแป้งที่อันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ทอดน้ำเต้า
ใช่
จะผสมกับแป้งนี้ด้วยนะครับเอาไว้ทอดน้ำเต้า จะออก เหนียวไหมหรือไม่เหนียว
ไม่รู้เหมือนกัน
อูมามิ
บอกแล้วเอากรอบๆอีก
มากรอบๆ
กระเบื้อง
กรอบ ผสมเป็นเอาได้ดอมมัน
ใส่เยอะปะ
ใส่เดี๋ยวพี่บอกใส่เข้าไป
นี่พี่บอกใส่เข้าไป
พี่เขาบอกนะครับ
พี่
เศร้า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 
เศร้าแล้วบอก
เศร้าเศร้า
เศร้าแล้วบอก
ใครเป็นโรคซึมเศร้า
แมน
แมน
ใส่น้ำจังหน่อย
เศร้าเศร้าไปว่าพอแล้ว
ใส่น้ำจักหน้อย
นี่ไง
นี่แหละ
กำลังแดง
น้ำใส่หลุด
ใส่รถบ่เอาแก้วมาเลย
อ้าวเจ้าก็ใส่อย่างงี้ดิเอ
จังสี่บ่
อจังสั่นละ ใส่
พอ
พอ
เดี๋ยวมันจะเหลวไปต้องใส่แป้งเพิ่มอีกนะ
นั่นเราทงมือเจ้า
นี่ไง
เนี่ยถุงมือออร์แกนิก ถ่ายไปเลยถุงมือออร์แกนิก
ที่บ้านเขาก็ทำกันแบบนี้นะ
จริงๆอ่ะเราต้องใส่ขมิ้นอีกจักหน่อยมันจะสวย
ใช่บ่
จะไปเอาไหมล่ะ
อย่าไปตาเลย
อันนี้คือแวตตาเลยนะครับชุบแป้งทอด
ได้รอบ
อันนี้สวยที่สุดละ น้ำมันเดือดหรือยังเดือดแล้ว
เรียบร้อย
ตะเกียบก็เจ้าก็ไม่เอาตะเกียบเลยไปเอาปะ
นั่น
เฮ้ย
แล้วใส่เอาขมิ้นไหมจักหน่อย
นั่นเอาว่าแล้ว <laughs> ไปอีกแล้ว
ติดๆแล้วมั้ง
คนไทยดีชาแล้วครับ
ทอดไป
บานเอา ก็อามาแต่พอดีเลย
อูมามิ
สองตัวก็พอแล้วมั้งเอาอีกไหม
โอเค พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวลองซี
ทอดมาสักพักแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะครับ เริ่มแดงๆกรอบๆแล้วนะครับ ทอดอีกนิดนึงก็จะกินได้แล้วนะครับดูแม่หน้าแม่ครัวร้อนนะ <laughs> แม่ครัวหนีละ
จัดนี่
ทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่แอปนี้มันก็ตัดโอเคอยู่นะแอปเนี้ย
ก็ใช่แอปนี้โอเค
แอปโบ
เอาอะไรอีก
จุกน้ำจริงโอ้นั่น
ครับ
อันนี้เขาจะเข้ากันไหม
น่าจะนะ
นะคะน้ำเต้า
น้ำเต้าครับอันนี้น้ำเต้า
พอก่อน
หั่นเป็นชิ้นแล้วก็
พอก็ยกทีมซ่าหรือ
ชุบแป้งครับ
เอ้ เอลูมิว
แล้วก็ทอดนะครับ สักพักนึงก็จะออกกรอบๆนะครับแป้งก็จะกรอบส่วนน้ำเต้าก็ จะนิ่มๆหวานๆนะครับ
เอ๊ตุกะบะเลไลไล ซาดาลายอะไร ยังไม่สวยเลย
ยังไม่สวยเลยยังไม่สุกเลย
รอก่อนรอก่อน ทำไมเที่ยวเที่ยวสุดแล้วအဲ့လိုမျိုးပြောပြီးတော့ဆဘလို့တော့လောက်ထား
นี้เป็นน้ำเต้านะครับ กรอบโอ้โห อร่อยไหม
กรอบนอกกรอบนอกเล่นใน
กับนอก <laughs> ไม่ใช่ต้องบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน
จริงๆลองกินเลย
อร่อยอ่ะเต๋อกิน
จริง
ไหน ลองอันนี้นะ
เดี๋ยวเตยจะพูดเหมือนกัน
นี่น้ำจิ้ม
มันออกหวานๆอ่ะ
กรึบกรึบกรึบ
กรอบมากเลย
กรอบมากเลย
แซ่บด้วย
ยิ้มหน่อยสิวะ
<laughs> อร่อย
อันหนึ่ง
เอานึกว่ากดไว้ให้แล้ว
นี่นะครับ เลยปังเลย ข้างนอกจะกรอบนะครับ ข้างในจะนุ่มๆ แล้วก็จะหวานน้ำเต้าหน่อยๆนะครับ อันนี้ร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเป่า พอแล้ว วันนี้ก็ทานจบไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กินน้ำเต้า <laughs> ที่สวนน้ำเต้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นอะไรไม่รู้ว่าพี่เขาทำให้กินนะครับ ก็อร่อยอยู่พอสมควรนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ลากันพี่ๆกันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ค่อยแบบว่า <laughs> ปะติดปะต่อกันสักเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ